ได้แต่คิดแล้วก็ข้องใจ เราดูแลสุขภาพดี ทำไมถึงยังป่วย บางคนแค่อากาศเปลี่ยน โรคหวัดก็ถามหา แย่หน่อยก็ป่วยยาว ด้วยอาการเรื้อรังที่ต้องรักษาตัวนาน แต่เหตุการณ์แบบนี้ก็ยังเกิดขึ้นได้บ่อย แม้ว่าการออกกำลังกายและการดูแลร่างกายจะช่วยให้สุขภาพดี แต่ต้องรู้ไว้นะครับ ยังมีอีกหลายสาเหตุที่ส่งผลกระทบต่อร่างกายของเรา มาดูกันว่าเพราะอะไรถึงแม้เราจะดูแลร่างกายของเราเป็นอย่างดีแล้ว ก็ยังไม่สบายหรือยังเจ็บป่วยอยู่
สวัสดีครับ พบกับผมก๊อตพันจ่าอากาศเอกนิตินัยเจริญ นักวิชาการสาธารณสุข ในพูดดีพูดเด่น เน้นสาระ
ก่อนอื่นกรุณากดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับ ปัจจัยภายใน เคล็ดลับสุขภาพดีมักเกิดจากหลายปัจจัย ซึ่งปัจจัยภายในเกิดจากธรรมชาติของร่างกายหรือพันธุกรรมที่อาจทำงานผิดเพี้ยนไป หรืออาจเป็นมรดกตกทอดที่เราได้รับถ่ายทอดมาจากรุ่นปู่ย่าตายาย และอาจแสดงออกมาตอนที่เราอายุมากขึ้น หรือว่าตอนที่ร่างกายเราอ่อนแอลง และปัจจัยพื้นฐานเช่น เพศ อายุ เชื้อชาติ ก็มีส่วนสำคัญในการกำหนดเรื่องสุขภาพของเราได้ อย่างเช่นมะเร็งตับที่มีโอกาสเกิดขึ้นกับผู้ชายมากกว่าผู้หญิง และมะเร็งเต้านม หรือว่ามะเร็งปากมดลูก ที่จะเกิดขึ้นกับผู้หญิงเท่านั้น ดังนั้นจึงควรหมั่นสังเกตธรรมชาติร่างกายของตัวเอง และความเสี่ยงของการเจ็บป่วย จากปัจจัยภายในที่อาจเกิดขึ้นได้เสมอ ดังนั้นเราจึงควรดูแลสุขภาพเรื่องการกิน การออกกำลังกาย และตรวจเช็คสุขภาพเป็นประจำ เพื่อเตรียมพร้อมรับมือให้ทันท่วงที ก็จะช่วยป้องกันและลดความเสี่ยงโอกาสของการเกิดโรคได้น้อยลงไป ปัจจัยภายนอก แค่ปรับพฤติกรรมง่ายๆ ก็มีสุขภาพที่ดีขึ้นได้ เพราะปัจจัยภายนอกอย่างการใช้ชีวิตประจำวัน สามารถส่งผลกระทบต่อสุขภาพระยะยาวของเราได้ แต่โดยมากแล้ว คนมักคิดถึงแต่พฤติกรรมด้านลบเช่น การกินเหล้า การสูบบุหรี่ หรือแม้แต่การรับประทานอาหารที่ไม่มีประโยชน์ และน้อยคนที่จะตระหนักถึงด้านตรงข้ามว่าการดูแลตัวเองที่ดีเกินไปแบบสุดโต่งเนี่ยก็สามารถเป็นบ่อกเกิดของความเจ็บป่วยได้เช่นกัน อย่างคนที่เป็นโรคไตที่มักมีความเชื่อว่านอกจากหลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสเค็มแล้ว ควรดูแลการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะผักผลไม้ที่มีประโยชน์มาก แต่บางครั้งยิ่งกินก็ยิ่งป่วย นั่นก็เพราะไม่ใช่ผักผลไม้ทุกชนิดที่คนป่วยเป็นโรคนี้สามารถรับประทานได้ อย่างผักโขม เห็ด และกล้วยที่มีโพแทสเซียมสูง สามารถเป็นอันตรายได้หากบริโภคโดยขาดความระมัดระวัง หรือการออกกำลังกายในคนที่ป่วยเป็นโรคหัวใจ ซึ่งถือเป็นเรื่องดีและจำเป็นอย่างยิ่ง แต่ถ้าหักโหมเกินไปหรือทำผิดวิธี ก็สามารถส่งผลเสียได้มากกว่าผลดีเช่นกัน จึงควรเลือกการออกกำลังกายให้เหมาะสม และอยู่ภายใต้คำแนะนำของแพทย์ หรือว่านักวิทยาศาสตร์การกีฬา การดูแลสุขภาพให้ดีด้วยปัจจัยภายนอกที่เราสามารถควบคุมได้ด้วยตัวเอง จึงเป็นทางเลือกที่พอดี และเหมาะสม พฤติกรรมที่เกินพอดีไม่ได้หมายถึงผลลัพธ์ที่น่าพอใจในทุกครั้ง หากเรายังสามารถมองเห็นจุดสมดุลให้กับการดูแลสุขภาพของตัวเองได้ จะช่วยลดการเผชิญโรคและอาการเจ็บป่วยได้เช่นกัน ทั้งนี้เคล็ดลับอีกอย่างของการมีสุขภาพที่ดีในระยะยาวนั้น นอกจากจะดูแลสุขภาพร่างกายให้สมบูรณ์แข็งแรงแล้ว เราต้องไม่ลืมดูแลสุขภาพจิตใจและภาวะทางอารมณ์ของตัวเองด้วย ร่างกายจิตใจมีความสัมพันธ์กัน ความคิดที่ดีจะนำมาซึ่งสุขภาพที่ดี หัวใจแข็งแรง สมองปลอดโปร่ง ในเวลาที่เรามีความสุข ร่างกายจะหลั่งสารสื่อประสาททั้งสี่ออกมา เพื่อบรรเทาความเครียด และทำให้เราสดชื่นมากยิ่งขึ้น เอนโดรฟิน ฮอร์โมนแห่งความสุขที่หลั่งออกมาจากใต้สมอง เปรียบเสมือนมอร์ฟีนธรรมชาติจากร่างกาย ซึ่งช่วยให้เราผ่อนคลาย และช่วยลดอาการเจ็บปวดตามกล้ามเนื้อได้เป็นอย่างดี ซึ่งฮอร์โมนชนิดนี้สามารถสร้างได้ง่ายๆ จากการทำสิ่งที่ตัวเองชอบ หรือออกกำลังกายประมาณ ยี่สิบ นาทีขึ้นไป ก็จะช่วยกระตุ้นการหลั่งเอนโดรฟินได้เป็นอย่างดี โดพามีน ฮอร์โมนแห่งความพึงพอใจรักใคร่และความรู้สึกดี ซึ่งมีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำงานของระบบประสาทสมอง การเคลื่อนไหว ความจำ การเรียนรู้ การออกกำลังกาย และรับประทานอาหารที่มีกรดอะมิโนและโปรตีนอย่างเพียงพอ เช่น เนื้อสัตว์ ไข่ นม ถั่ว ก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของฮอร์โมนนี้ได้อย่างชัดเจน เซโรโทนิน ฮอร์โมนสำคัญต้านความเครียด ช่วยในเรื่องอารมณ์พฤติกรรมการนอนหลับ เรารับประทานอาหารที่มีโปรตีนและกรดอะมิโนเอซิดที่เพียงพอ ก็จะช่วยในการทำงานของฮอร์โมน ทำให้เรารู้สึกกระฉับกระเฉง ลดความซึมเศร้าได้ ออกซิโทซิน ฮอร์โมนแห่งความรักที่ทำให้เราอารมณ์ดี ทำงานเกี่ยวข้องกับความคิดและความรู้สึกต่างๆของเรามากที่สุด พบในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย และเนื่องจากเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับความผูกพัน จึงถูกสร้างได้ง่ายจากการกอด สัมผัส หรือว่าการมีเพศสัมพันธ์ นอกจากนี้การนั่งสมาธิเล่นกับสัตว์เลี้ยง รวมไปถึงการทำกิจกรรมที่ชอบ ก็จะช่วยให้เราคลายเครียดลงได้เช่นกัน ซึ่งหากเราสามารถดูแลตัวเองทั้งทางปัจจัยภายในและปัจจัยภายนอก ร่วมด้วยการบริหารอารมณ์ให้ปลอดโปร่งอยู่เสมอ ทั้งหมดก็จะกลายเป็นเกราะป้องกันโรคภัยต่างๆ ที่จะส่งผลดีต่อสุขภาพร่างกายและสุขภาพใจของเราอย่างแท้จริง เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับสาระดีๆที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากท่านคิดว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วย ที่สำคัญอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ ให้เพื่อนๆของเราได้รับรู้สาระดีๆแบบนี้สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ